ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการแฟชั่นบันลือโลก พบกับรายการแฟชั่นบันลือโลกกันอีกเช่นเคย ในวันอาทิตย์สบายๆแบบนี้ และวันนี้แขกรับเชิญของเราก็ยังเป็นศิลปินหนุ่มทั้ง 3 คนจากค่าย we records โอ๊ต พ้อยท์ วง LOWFAT และรุจ ศุภรุจค่ะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราได้ซอกแซกแฟชั่นของทั้ง 3 คนกันไปแล้ว คุณผู้ชมก็ได้รู้กันแล้วว่าหนุ่มโอ๊ตเป็นคนที่บ้าการซื้อเสื้อผ้าและรองเท้าแบบเดียวกันแต่คนละสี แถมชอบช้อปปิ้งแต่ละทีหมดเป็นหมื่นเลยล่ะค่ะ ส่วนหนุ่มพ้อยท์นั้นดันตรงกันข้าม ซื้อเสื้อผ้าได้ในราคาถูกแสนถูก ในขณะที่หนุ่มรุจยิ่งไปกว่านั้นค่ะ เพราะว่าแต่ละชุดเนี่ยมีแฟนคลับซื้อให้ทั้งนั้นเลย เดี๋ยวเราให้คุณผู้ชมไปชมเรื่องราวของสัปดาห์ที่แล้วกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ได้ข่าวว่าช็อปทีหนึ่งไม่ต่ำกว่า3-4
ค่ะว่า
หมื่นเลย
โอ้ ยข่าวลือ
ข่าวเรืออะไรหนูเห็นแบรนด์แต่ละตัวที่แบบ
รวยไปจากไหนเนี่ย
ข่าวลือข่าวลือ
ใส่เนี่ย
สมมติว่าวันไหนไปช็อปเนี่ย ถ้าไม่ได้ก็จะไม่ได้เลย จะไม่ซื้อเลย แต่ถ้าสตาร์ทหนึ่งตัวแล้วเนี่ย
อืม
เบรกแตก
ไม่ต่ำกว่า
ยาว
8,000 แน่นอน ไอ้3-4 หมื่นนั่นมันคือนานๆทีแบบ
ค่ะ
จะไปขึ้นคอนเสิร์ตหรืออะไรที่แบบจะตัดสูทใหม่
อืม
หรือว่าอยากได้อะไรใหม่ก็จะแบบ
โอ้ ดูดีจังเลยเนาะ
ลงทุนหน่อยเสื้อแบบ
เออ
เพลสักตัวหนึ่งใส่แบบ อันนี้ก็ไปญี่ปุ่นมามันก็ไม่แพงมากญี่ปุ่นมัน
อ่า อ่าไปญี่ปุ่นมา
ก็ไม่ถูกก็ไม่ถูกพูดเลย
ก็เราก็
อ่าไม่ถูก
น้องพูดเลยว่าก็ไม่ถูก
แล้วก็เนี่ยพวกเป็นพวกสเวตเตอร์พวกอะไรอย่างเงี้ยครับใส่คลุมอีกทีหนึ่งพวก Fred Perry อะไรเงี้ยคือที่ซื้อ
ค่ะ
Fred Perry นี่ไม่ได้ชอบของแพงนะครับแต่
จ้ะ
อืม
มันมีไซส์สำหรับคนตัวใหญ่
อ๋อ
อ๋อสำหรับ คนตัวอ้วนนั่นเอง
Fred Perry ใช่เวลาแบบใส่พวก
จำกัดนั่นเอง
เสื้อ XL หรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่เหมือนเสื้อของคนเอเชีย
4XL
คือคนเอเชีย สมมุติ XL เนี่ย
อ่า
ตัวมันจะไม่ใหญ่มากแต่เสื้อยาว
ก็ยังเล็กอยู่
มันจะยาวมากแล้วใส่มันจะกลายเป็นชุดนอนอ่ะ
ค่ะ
เข้าใจได้
อ๋อ
เป็นเดรสเป็นเดรส
อ่ะ
เวลาแบบตื่นสายแล้วเราไม่ชอบทำอะไรรีบๆ ผมจะนอนคิดก่อนเลยว่าเฮ้ยพรุ่งนี้เราใส่อะไรดี
ใช่
เสื้อตัวนี้ match กับตัวนี้โอเคกางเกงนี้แล้วก็ถ่ายรูปแล้วส่งให้คุณพอยต์ว่าสมมติเราจะไปโชว์ด้วยกันอย่างเงี้ยชุดมันก็ต้อง
อ๋อ
match กันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยจะถ่าย
อ๋อ
ก็เป็นเรื่องจำเป็นอยู่เนาะว่า
รูป
ใช
มันต้องแต่งให้ match กันกลับมาที่พี่พลอยกันบ้างเห็นว่าพี่พลอยบอกว่าไม่ช้อปปิ้งเลยไม่ชอบยังไง
่ เออ
ไม่ใช่ครับช็อปครับแต่ว่า เลือกในราคาที่เหมาะสม
อ่า
อ๋อ
คือ อย่างพี่โอ๊ตซื้อ
เออมึงจะว่ากูฟุ่มเฟือยไหมนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่วัตถุดิบมันก็ดี cutting มันก็ดีกว่าแต่ของผมซื้อก็
ค่ะ
ซื้อในปริมาณเท่ากันแต่ถูกกว่าเยอะ
อ๋อ
อ่า
อาจจะแบบจากเสื้อตัวละ3,000 ผมก็ซื้อเหลือ300
ค่ะ
อ๋อ
แต่ก็สีออกมาดูเหมือนกันแต่
อุ้ย
ความสบายของผ้าก็อีกแบบหนึ่งซึ่งแพงมันก็
เออ
อ๋อ
ดีกว่า
โพคาดอท
เราก็ดอท
โพคาดอท
มาอยู่กับพี่โอ๊ต
อ่า
ผมก็ต้องใส่อย่างนี้แล้วพี่โอ๊ตใส่ตัวนอกเป็น
โพคาด
ลายจุด
คือ
อทยักษ์
ก็ได้
สมมุติว่าถ้าเราแบบจะออกงานให้ พอยวันนี้ธีม polka dot นะก็จะรู้แล้วว่าพอยตัวในใช่ก็สลับจุดกัน
ใส่ลายจุดเหมือนกัน
ตัวนี้เมื่อกี้พี่โอ๊ตอาจจะ
อะไรเงี้ยครับ
4,000 ผมซื้อมา 150อะไรเงี้ยกางเกงเหลืองปกติไม่มีเลยปกติผมไม่มีกางเกงสีเลยผม
อ่ะ
ครับ
จะใส่แต่เกงดำตอนนี้มีเกงแดงเหลืองเขียว
อ่า
ส้มมี
ครบ
เหมือนกระบวนการจูเรนเจอร์ไงฮะ
ทุกสี ตัวเท่าไหร่ฮะ
ต้องครบ5สี
ตัวไม่กี่บาทตัว150 200
โอ
เอ้ย
้
เราเป็นนักร้องกับเปียโนด้วยครับซึ่งพอเป็นนักร้องเปียโนอ่ะมันภาพมันจะดูแพงอ่ะ
ต้องดูดีอ่ะ โอ
ใช่ใช่ใช
มันจะดูแพงนิดนึง้คือถ้าเราใส่เสื้อยืดแล้วเล่นอ่ะผมมีความรู้สึก
่
เออ
ว่าถ้าเรายังไม่ให้เกียรติวงเราเลยอ่ะแล้วเราจะให้เกียรติคนอื่นได้ยังไง
อืม อ่าโอ้โห นานๆที
อุ้ยวันนี้พูดดี
อ่ะสองรูปนี้
คุณครับ ครับผม
เรียกได้ว่าเป็นอัลบั้มของพี่รุจ
อันนี้รอบแรกครับ
อ่ะอันนี้
อันนี้รอบที่สองครับผม จริงๆก็คือมันก็
ขอบคุณมากฮะ
คือคอนเซปต์ของการแต่งตัวแบบคนที่เขาดูแลเนี่ยพี่เขาดูแลเขาก็อยากให้เราแบบเป็นคล้ายๆคุณชายอ่ะนึกออกปะ
อ๋อเฮ้ยแต่
ก็แต่งตัวดีหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
พี่ก็แบบคุณชายจริงๆอ่ะเพราะพี่หล่อมากยิ่งอยู่กันสามคนพี่โคตรคุณชายเลยอ่ะ
ซึ่งจริงๆไม่ใช่ มันก็อยู่แล้วครับอย่างนั้น
เราสองคนก็เป็นคุณชายเหมือนกันฮะ
ใช่คุณชายอะไรฮะ
ชายน้อย
ครับก็
ชว
นี่
บ
ก็คือปกติก็คือถ้าเป็นงานทางการหน่อย หรือว่าเป็นงานแบบประกาศรางวัลงาน
เออ
อืม
อะไรทุกอย่างที่มันค่อนข้างที่เป็นทางการเราก็จะใส่เชิ้ต
ค่ะ เฮ้ยแต่ว่าเสื้อสูทเขาเนี่ยก็มีเป็นประดับด้วยหนัง
คือเรียกง่ายๆว่ายัง
เนาะ
อาจจะเป็น
คงกลิ่นอายอยู
จะคงมี
โ
่
texture อยู่เรื่องของแบบความเป็นแบบแฟชั่น
อ้โอ้ ชอบหนัง
J-rock นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
ค่ะ
ถ้าเป็นแบบประมาณนี้ก็จะคือถ้าเปลี่ยนสีหน่อยก็จะเป็น
อู้นี่หนังเลยเนี่ย
อันนี้หนัง
คลุมแบบ ก็จะเป็นคลุมอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยฮะประมาณนั้น
ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชม สัปดาห์ที่แล้วยังสนุกขนาดนี้ สัปดาห์นี้รับรองว่าสนุกไม่แพ้กันอย่างแน่นอน หญิงแย้และแม่บ้านมีหนวด รวมถึงแขกรับเชิญทั้ง 3 ท่านกำลังรอรับภารกิจอย่างใจจดใจจ่อ
เออใช่
ผมเติมเหรอ ตายแล้ว
พี่รุธทาฟันพี่ทาฟันหนู
มันต้องมีเซอร์ไพรส์
ลอง
พูดเลยว่าทาฟัน
โอ้ยมา
เอางี้รุดก่อนทาเนี่ยให้มือนิ่งเนี่ยต้องกั้นหายใจก่อน
เออ
ถามว่ากั้นหายใจอ่ะเพราะว่ามือนิ่งเหรอไม่ใช่ปากเหม็นบางทีเดี๋ยว
ยังไงต่อ
กลัวแย้เดี๋ยวขมเดี๋ยวแย้ขม
โอ้ย
พี่รุ้คะมาเลยค่ะ
คอ